เปิดมาลูกนี้ครับให้ดูจังหวะนี้ก่อนเลยครับเป็นจังหวะในยกที่สองครับสิทธิชัยได้นับครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้พามาดูผลมวยนะครับของศึก One Only the Brave ครับดูว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คงบอกว่าเป็นศึก ตามหาหนึ่งในผู้กล้านะครับตามหาผู้กล้าหนึ่งเดียวที่จะเข้าไปได้รับชัยชนะในศึกนี้นะครับซึ่งเขาก็เราเห็นเป็นมวยรอบใช่ไหมมีสี่คนที่ประกบกันมาก่อนหน้านี้นะครับเปิดมาสิทธิชัยวันนี้ก็ดูสีหน้าท่าทางดูมั่นใจครับดูครับแต่ว่าเนื้อตัวเนี่ยถ้าเทียบกับคู่ชกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เปรียบกันมากครับคู่ชกก็ออกมาเนื้อตัวดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Davit Kiria นะครับนักชกหมัดหนักจากจอร์เจียวันนี้ก็ต้องบอกว่าหมัดของ หมัดของนักชกเนี่ยหมัดของคู่ชกของสิทธิชัยไม่ค่อยออกทำงานสักเท่าไหร่นะครับดูจะไม่ค่อยกล้าต่อยนะครับก็จะมีเห็นอยู่เป็นลูกเตะขานะครับเตะล่างแต่สิทธิชัยวันนี้มายับแล้วก็เตะขึ้นบนนะครับอาศัยจังหวะสาดแข้งซ้ายนะครับสาดแข้งซ้ายขึ้นบนอ่ะเป็นลูกที่สิทธิชัยเตรียมมานะครับเนี่ยเขามีเตะล่างนะส่วนสิทธิชัยนี่มียับซ้ายแล้วก็เตะครับเป็นลูกแข้งครับยกซ้ายสูงๆของสิทธิชัยเหมือนกันยกหนึ่งเนี่ยผมฟังและพี่เลี้ยงดูมั่นใจเลยนะครับทีมงานของสิทธิชัยบอกว่าเลือกเอาเลยค่อยๆทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วยกสองมาสิทธิชัยก็เน้นขึ้นครับมาดูครับนี่เป็นเหมือนอีกยกหนึ่งที่สิทธิชัยฉายเต็มที่ครับมีแข้งมีเข่าแล้วก็มีตวัดซ้ายนะครับที่ทำให้เขาได้นับแล้วก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่สวยงามของสิทธิชัยเลยนะครับวันนี้ครับส่วนคู่ชกเองอย่างที่บอกครับดูครับออกอาวุธน้อยมากครับ หลายคนที่ดูอยู่ก็อาจจะอึดอัดแทนแล้วครับเพราะว่า คือยังไงอ่ะจะต่อยไปก็โดนเตะนะครับแข้งเตะกาดบ่อยๆนี่มันก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับก็เนี่ยมีเข่าไปครับ อ่ะ จดจดจ้องจ้องอยู่ครับดูจังหวะนี้ครับเนี่ยตวัดซ้ายครับแล้วก็ โอ้โหได้นับนะครับเพราะว่าด้วยองค์ประกอบต่างๆครับดูครับมือถึงพื้นเลยนะครับ ปังเข้าไปครับเหมือนเสิร์ฟโอ้โหจะบอกว่าเสิร์ฟตะกร้อและเสิร์ฟเอสเลยลูกนี้นะครับก็นั่งเหยียดซอยเลยครับแล้วก็มือ ค้ำมาครับกรรมการนับแปดครับ ก็น่าเสียอยู่เหมือนกันแหละครับเพราะว่าตัวเองเขาก็เขาก็จริงๆเขาเหมือนกับเขาจะกักหมัดไว้นะครับแต่พอโดนเตะเยอะๆแล้วมันจะเจ็บนะครับ นี่ครับ โดนเตะนี่ยกสามนะครับยกสามมาสิทธิชัยก็เริ่มโชว์เลยครับมีลูกโอ้โหหลายลูกครับต้นเพื่อนได้ดูดูสดอยู่นะครับใครที่อยากดูสดๆนะครับก็ไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง ONE Championship นะครับ YouTube ONE Championship ครับนี่เป็นเพียงอัปเดตผลมวยเท่านั้นหลังเกมสิทธิชัยก็ออกมาพูดถึงบอกว่าตัวเองนั้นก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าดีเท่าไหร่เพราะก็เสียวๆอยู่นะครับแต่ว่าไฟต์ต่อไปคงต้องได้ดูครับนี่ฮะไฟต์ต่อไปครับคู่ชกของเขาครับ ก็น่าดูน่าชมกันเลยเลยครับสำหรับชิกกี้อาซาลอฟครับ ตอนนี้ก็คือคนที่ ranking อันดับสี่ของรุ่นนี้ครับได้เจอกับทางสิทธิชัยครับซึ่งสิทธิชัยเองก็เป็นอยู่ใน ranking อันดับสามนะครับก็จะได้เข้าไปเจอกันในศึกนี้ครับและนี่คือเป็นผลมวยของคู่สิทธิชัยนะครับท่านเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับนี่เป็นเพียงผลมวยเท่านั้นใครอยากจะดูคลิปชกเต็มๆนะครับไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง ONE Championship นะครับก็ฝากกันเอาไว้ด้วยครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอัปเดตข่าวสารวงการมวยทาง YouTube นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ M U A Y D U N G ครับแอดมวยดังครับครบเครื่องเรื่องมวยอยู่ที่นี่นะครับถ้าบอกว่ามาจากช่อง YouTube Sor phattanachai รับโบนัสพิเศษไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุภูสุคนครับ หากเพื่อนๆถามว่าคู่ชกของสิทธิชัยคนต่อไปคือใครนะครับเผื่อเผื่อสงสัยนะจริงๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นรายการต่อเนื่องกันครับคนคนนั้นก็คือชิงกิอาลาซอฟครับเป็นนักชก ranking อันดับสี่ที่บอกไปนี่คือฟอร์มของเขาครับดูครับ ก็ชนะโจรัฐวุฒิมานะครับ หมัดหนักมากๆนะครับมีหมัดแล้วก็มีแข้งด้วยครับก็แตกต่างจากคู่ชกคนที่แล้วนะดูเหมือนสิทธิชัยเหมือนจะเคยชนะมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็น่าติดตามกันนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามกันด้วยครับไฟต์ต่อไปของสิทธิชัยในรอบชิงชนะเลิศครับผม โอเคครับ